สอจอเป็นไหนน้องจานทีมสอจอมูเจ้าเป็นหยัง มูเจ้าเป็นหยังกัน
ซอหอลงเลยเด้อ
อืม ฮะ สอหอลง ใครจะไปเจอกันบ้าง เอ้ยลืมถามพ่อว่าน้องพีมาไหมพรุ่งนี้ มาจากน้องพี
สวัสดีครับดูได้นะครับ
โอ้ยเนาะ ผู้ดูดวงก็ได้
โอ้ยเนาะ คิดฮอดทุกคน ถึงโดนแล้วพอพอนะ เบอร์ที
ในในด้อมนะคะในด้อมอย่าเพิ่งว้าวุ่นอย่าเพิ่งเหงาหงอยนะเดี๋ยวไปไลฟ์ให้นะ
่มา ยัง ติดมันเบอ ร์อยู่
ไปไลฟ์ในด้อมให้นะคะ
บ่ได้ โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้ คนที่เคยไปมา
พ่อคะวันที่สิบแปดน้องพีมาไหมคะ
สู่ ยังอยู่ในใจเสมอ
ถ้าน้องว่างมาขึ้นเวทีได้นะคะ พรุ่งนี้ค่ะ เนี่ยกำลังถามอยู่เดี๋ยวน้องพีมาขึ้นเวที
สวัสดีทุกคนนะครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเราไลฟ์ในนี้ก่อนแล้วค่อยย้ายไปไลฟ์ในด้อมนะครับ แม่ๆในด้อมนะครับของเรานะครับรอแป๊บไลฟ์นี้ก่อนทักทายในเพจของเรา ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับความเคลื่อนไหวของเราสองคนเราจะลงรูปเราคอนเทนต์เราในนี้นะกันนะครับ เราจะมีแต่ความสุขในปัจจุบันที่ดีที่สุดกับงานที่ทำนะครับเมื่อคืนแมนยูชนะไปสามศูนย์ ปรบมือ เมื่อคืนทำดีมาก ชื่นใจ
มีผลอะไรไหมเนี่ย
ฮะ
มีผลอะไรกับชีวิตไหม
ชอบอ่ะ เพราะว่า รอนี้มาแล้วไง คุยกับเมื่อคืนคุยกับนักดนตรี ว่าแบบเฮ้ยจะเป็นไงวันนี้สุดท้ายแล้วชนะ
เมื่อกี้เราไปแวะถ่ายรูปกันเราไปทำวีซ่าเกาหลี ทำวีซ่าเกาหลีเนาะทุกคนเกาหลีเจอกันเดือนมิถุนาเนาะช่วงกลางกลางเดือน กลางกลางเดือนมิถุนา อุ้ยวันเกิดน้องก้อยจะได้ล่องเรือเหรอเนี่ย
เอาบอกเลยเหรอ
หา ก็บอกสิ
ตรีมกางเกงขาวนะ
กางเกงขาวเสื้อฟ้าเหรอ
ได้
ไม่ได้ตั้งธีมนะ
ตีมาเงงขาว
เดี๋ยว
ตั้งมาเลยเหรอ
เดี๋ยวนะไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าของวันเกิดเนาะเจ้าของวันเกิดแล้วแต่จะแต่งเลยค่ะ
เออ อุ้ย
จะแต่งอะไรก็แต่งแต่เขาจะจัดธีมให้ฉันว่า ต้องสีฟ้าขาวสรุปแล้ววันเกิดใครกูถามก่อน
อ๋อ คือไม่ต้องไม่ต้องในนามหนูก็ได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเออ
พี่เนมพี่เบียร์บอกพี่เนมพี่เบียร์ยังสรุปแล้วเรายังไม่ได้เอา confirm แล้วนะ
บอกแล้วบอกแล้ว ดีลแล้วดีลแล้ว
โอเค แฟนคลับ
ขอบคุณครับพี่เรื่อง
พี่เนมพี่เบียร์นะคะชวนไป ชวนเราไปล่องเรือ
ล่อง
แต่เราไม่มีเวลาว่าง
เรือมา หารัก
พอดี วันที่สิบเก้าคิวหลุด เราเลยล็อก
สักคน
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ
ด้วยนะใจ
เราเลยล็อกล็อกวันที่สิบเก้าโอเคไปไปได้ไปได้วันที่สิบเก้าว่างแต่ช่วงกลางวันอ่ะแพรมีธุระเรื่องโรงเรียนของลูก ช่วงเช้ามีธุระเรื่องโรงเรียนลูกแต่ตอนเย็น ประจวบเหมาะกับวันเกิดน้องก้อยพอดีน้องก้อยบอกว่าแม่สิบเก้าไปล่องเรือเหรอ ฉันก็ไม่รู้ว่าแบบอะไร แต่พี่เนยพี่เบียร์บอกว่าตรงกับวันเกิดก้อยพอดี สรุปแล้วไปล่องเรือฉลองวันเกิดน้องก้อย
เอางี้ดีกว่า วันที่ โอเคมีคนขับรถไปแล้ววันที่ยี่สิบเราจะวางพี่บอยขับรถให้
หืม ว่างตลอด
วันที่อะไรนะ
ยี่สิบ
ปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองงานปียี่สิบสอง
อ่า ยี่สิบเพราะว่าต้องคันนี้ไปด้วย
อืม วันนี้พี่วันนี้พี่บอยไปด้วยนะ
วันนี้นะครับ พี่บอยมาครับนี่ตอนนี้ครับเราดูพี่บอยมาเตรียมมุกมาประมาณสิบคันรถเลยนะครับผม วันนี้เป็นวันพิสูจน์เลยครับผม
มุกหรือมะม่วงอกล้อง เป็น
วันนี้นะครับ จริงๆแล้ว ต้องอธิบายก่อนเกี่ยวกับพี่บอยจริงๆผมกับพี่บอยเนี่ยพี่บอยเบนซ์เนี่ยเราอยู่กันมาตั้งแต่โอ้โห ผมเป็นเด็กอ้วนตุ๊บ โอ้พี่บอยนี่ก็รุ่นแม่ทันแม่ทันเล่นเกมปะ พี่บอยทันเบนซ์ก็ทัน ทันรุ่นเราเติบโตมาด้วยกันนะกันแล้วก็แยกแยกย้ายกันไป แล้วก็เนี่ยพัชโยชน์เนี่ยกลุ่มเนี้ยจะเติบโตด้วยกันพี่บอยผมเบนซ์เนี่ยเติบโตด้วยกันเล่นด้วยกันอะไรด้วยกัน
พี่บอยอายุเท่าไหร่นะ
ปีนี้สามเจ็ดครับ
เกิดสามหนึ่งอ่ะ
เกิดสามหนึ่ง
เอาเท่ากันอ่ะ
ผมเกิดสองพฤษภา
รุ่นเดียวเหรอ
รุ่นเดียวกันอ่ะ
เกิดสองพฤษภา
พี่บอยนะถ้าเด็กอายุยี่สิบสามชอบสามเจ็ดผิดปะ
ไม่ผิดหรอกไม่ไม่เกี่ยวอยู่ที่ใจ
อ๋อ
อืม อืม
นี่ ถามเพื่อ ไม่ต้องงีบไป
ไป
ไอ้ก้อยก็ฮือ
เราเป็นอากาศ
เราเป็นอากาศ
จงทำตัวเป็นอากาศ
ถามแล้วเขาก็เงียบไป
เออขับ แล้วโชว์รูปก่อนไปถ่ายรูปเมื่อกี้ว่าเออหล่อมากมีชมตัวเองด้วยนะสู บังเอิญไหล
ก็ ตึงพอสมควรอยู่เจ้าของอะหมายถึงตัว
เราถ่ายรูปไปทำวีซ่ากันนะฮะ
พี่เป็นนักร้องน้องเป็นแดนเซอร์
ก็ใส่เสื้อขาว
ช่วยกันเสนอเพลงลูกทุ่งดังก้อง เมื่ออยู่กับ
เป็นคนเสียงแหบตั้งแต่เด็กปะ
ก็ไม่ได้แหบขนาดนี้ แต่ก็แต่ก็เริ่ม
ไม่ไม่วิตอนเด็กเสียงแบบเสียงแบบแหลมมาก
ใช่ เราก็เติบโตด้วยความเกเรนะพี่บอยนะมันก็มีเหตุการณ์นะครับผมที่เราไม่ได้รักตัวเองก็มี มืออยู่
ยังไงนะ
ก็มีเหตุการณ์ชีวิตวัยรุ่นอ่ะก็มี
ที่ไม่รักตัวเองยังไง
ไม่รักตัวเองคือหมายความว่าก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นอ่ะอยากลองนู่นลองนี่มันก็เป็นธรรมดา
ชกต่อยกันอะไรอย่างเงี้ย
อามี เอาอะไรอีกเอาพูดมาถามมาเลย
เคยเคย ไม่ไม่เคยแบบเคยไปต่อยมวยปะ
เคย
ต่อยมวยแบบไหนอ่ะ
ถามเพื่ออะไร
ไม่เคยต่อยแบบ
มีก็มีมีต่อยใต้สะพานครับผมอะต่อยใต้สะพาน
หรอ
ใช่อะ
ทำไมทำไมต้องไปต่อยอ่ะมันเป็น ของวัยวัยรุ่น
มันเป็นมันเป็นมันเป็นแก๊งวัยรุ่นที่ที่หยามกันไม่ได้ในขณะอยู่โรงเรียนหยามกันไม่ได้แล้วมันจะมีมีแบบท้าแบบ
ท้าต่อย
แบบสมมติเตะฟุตบอลอย่างเงี้ย ก็แบบมาดิเอง
ฉันว่ามันก็โอเคนะถ้าเกิดว่าแมนแมนลูกผู้ชายแล้วท้าต่อยกันอย่างเงี้ยมันก็ดีกว่าคนที่ไปตีกันหน้าเวทีหมอลำนะฉันว่านะ
แต่
เธอเข้าใจปะ
อันนั้นมันอันนั้นเป็น
feel
feel feel แบบไม่ถูกชะตาว่า
feel อารมณ์อ่ะอ่ะอ่ะใช่แต่ว่ามาถึงว่าจะไม่ชอบใครอ่ะไม่ไม่ใช่ไปไปขึงใส่กันหน้าเวทีเนาะกันเนาะทำให้งานเขาเสียหายอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณอยากชกต่อยกันจริงๆอ่ะอ่ะมันมันเหมือนซานเนี่ยอ่ะสมมติ
ครับ ไม่คือมันเป็น feel ประมาณว่าซันเป็นนักเรียนต่างจังหวัดครับ แต่ผมว่าผมเกิดจากการเติบโตด้วย อ่าเราก็วัยรุ่นอ่ะผมก็จะมีแก๊งวัยรุ่น feel ประมาณว่า
อ่ะรอบนี้ขายตั๋วแล้วนะคะที่นาริตะอะไรนะคะทุกคน ไปปักหมุดฮะ
มีแบบเป็นแก๊งอะเป็นแก๊งแบบชื่อแก๊ง
อืม
แก๊งมังกร แก๊งหมี หมีด้าหมีแพนด้า
เหรอมีชื่อมีชื่อแก๊งด้วยอ่ะ
มีชื่อแก๊งแก๊งลิขิตแก๊งอะไรเงี้ย
ฉัน
แก๊งคิงคอง
วัยรุ่น
เป็นแก๊งไงเป็นแก๊ง รู้สึกว่าเท่มากยุคนั้น แล้วก็นัดนัดนัดชกต่อยครับกับโรงเรียนตรงข้ามอะไรเงี้ยไปต่อยกัน ผมนี่ทบ
ดูเป้งไหม
ก็พอสมควรอยู่